Lighting นี่สำคัญที่สุดสำหรับการมาชอปปิงเลยนะคะ เพราะว่าแสงสว่างยิ่งมีผลมาก มันก็ยิ่งทำให้สินค้าของเราน่าดึงดูดมากใช่ไหมคะ สินค้าของเราดูโดดเด่นมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งที่ทำให้เราอะได้ใช้สอยในพื้นที่บริเวณนั้นมากยิ่งขึ้น หลักๆของเราก็คือเราจะมีคอนเซปต์ก่อนนะคะ มี Mood and Tone ในการคุมธีมบรรยากาศ พอเราได้ธีมบรรยากาศแล้ว เราก็ค่อยมาเลือกไฟ หรือว่าเลือกวัสดุ อุปกรณ์โคมไฟต่างๆ หรือว่าแสงอย่างเงี้ยให้ครอบคลุมกับบรรยากาศค่ะ การใช้ไฟแต่ละแผนกของ เดอะมอลล์กรุ๊ป เนี่ยของเราก็จะมีอยู่ สอง โซนนะคะ หลักๆก็คือ ฟู้ดกับแฟชั่น ฟู้ดของเราก็คือตามชื่อเลย คือเราขายผักผลไม้อาหาร เราจะทำยังไงก็ได้ให้ผักผลไม้ของเราเนี่ยดูสดดูน่ากิน อาจจะเป็นแสงโทน warm ส่วนพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นแสงโทนแบบสีชมพู สีม่วงที่ทำให้เนื้อของเราดูแบบน่ากินนะคะ ส่วนแฟชั่นเนี่ยแฟชั่นนี่ก็จะมีหลากหลายเลย คือมีหลายโซนมาก ถ้าเป็นสปอร์ตเนี่ยค่ะ สปอร์ตของเราก็คือเราขายความแข็งแรง ไฟของเราก็อาจจะออกแบบให้มันดูแบบมี movement มีการเคลื่อนไหวในพื้นที่ให้ดูเหมือนการออกกำลังกาย และหลักๆที่ใช้แสงมากที่สุดเลยก็คือ power mall power mall ของเราก็คือแสงเยอะอยู่แล้ว ใช้เครื่องไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องการพื้นที่ที่แบบสว่างสว่าง support พื้นที่ของนี้ของเราให้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ กับทาง SiamLED เนี่ยคือต้องขอบคุณเขาเรื่อง service อันดับแรกเลยนะคะ เขาสามารถตอบโจทย์ service ให้กับทางเราทางแบรนด์ของเราได้ดีมากเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในการดีไซน์ของห้างเนี่ยค่ะมันจะมีเฟอร์นิเจอร์หรือจะมี built-in หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นชั้น หรือว่าจะเป็นการที่แบบเราซ่อนไฟ หรือว่าการจะใช้ในห้องต่างๆ หรือว่าโคมไฟต่างๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือต้องขอบคุณเขาที่เขาสามารถ support เราเรื่องนี้ได้ดีเลยค่ะ